สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาเจออีกแล้วนะครับกับผมโกบอยนะครับผมในช่อง TheMr.Iseeyou นะครับผมวันนี้เราก็ จะทำการ ซื้อ buff เซียนเขียวมากด นะครับผมนะโดยใช้วิธี auto กล่องนะเพราะว่ามี คนถามกันมานะครับผมเกี่ยวกับ buff เซียนเขียวพอตั้ง auto แล้วมันไม่ค่อยตีไม่ค่อยยิวมันแบบมัน นะครับผม นะฮะ ก็ประมาณนั้นนะครับผม นะฮะเดี๋ยวเราก็ต้องไปลองกันดู เพราะว่าผมมีหลายอย่างที่แบบหลายตัวที่ผมกด auto buff นะ auto buff ในหน้าที่นี้คือแบบ คือสายขี้เกียจไงเวลากดยานะฮะยกตัวอย่างเป็นอาชีพพินนะอาชีพพินผมเอาใส่ไว้เหมือนกันเนี่ย ใส่ไว้อย่างนี้นะครับผมแล้วก็ไม่ต้องกดบันทึกนะฮะเดี๋ยวเราทำให้ดูเลยดีกว่า นะมีตัวไหนผมใส่ไว้บ้าง เพราะว่าอัน buff มันหมดแล้วนะ buff มันไม่ได้มีอะไรมากมาย นะฮะ เดี๋ยวเรา warp ไม่ได้ <laughs> ลืมไป เราต้องวิ่งออกอย่างเดียวซึ่ง ผมจำทางได้ปะ อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง มันต้องคิดไปทางด้านใดด้านหนึ่งครับเดี๋ยว <laughs> ขออนุญาตออกก่อน อ่าฮะ นี่ฮะ ไปพื้นที่ปลอดภัยนะครับผม แล้วเราก็กลับ ร้อยลี้นะครับ ร้อยลี้มีเซียนเขียวเหมือนกัน นะครับอย่าไปกลัว เดี๋ยวนะ ให้พื้นปกติดูดียิ่งขึ้นใช่ นะครับผมปัจจุบัน นะฮะความเร็วในการบัฟเก๊กปัจจุบัน ยิวนะครับผม สถานะยิวปัจจุบันแบบนี้นะฮะ ถือว่าต่อเนื่องหรือเปล่า นะครับ ถือว่าต่อเนื่องไหม เดี๋ยวนะครับโทษทีผมลืมสลับจอ โอเคปัจจุบันสถานะยิวประมาณนี้ ถือว่าต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวเราเอาเซียนเขียวมาเขาบอกว่าเซียนเขียวคือจริงๆผมใช้ยาหลายอย่างที่เอาใส่กล่องได้ผมก็กดไม่ต้องกดบันทึกฮะ เพราะบางทีผมเอา buff วอลใส่ไงแล้วเวลาไม่ได้ลงวอลเวลากดยิวเฉยๆบางทียิวในวอลก็แบบมันใช้ buff วอลไปเฉยๆอะนะครับ3ชิ้นไหนๆก็มาซื้อแล้ว นะครับ มันจะยิวไม่หยุดใช่ไหม เขาบอกว่าอย่างนั้น แนะนำไว้ช่องแรก เดี๋ยวเราสลับช่องนิดนึง นะครับผม ขออนุญาตแบบจัดใหม่เก๊กเลือดเก๊กเลือดจำเป็น เก๊กกันไว้ก่อนโจมตีตามหลังแล้วก็ แม่นยำแล้วก็หลบหลีก ผมเรียงตามนี้กันแล้วกันอ้าวผิดอัน <laughs> เอาใจผิด นะครับผมเก๊กเซียนสินะครับผมเก๊กเซียนใส่ เดี๋ยวนะครับโทษที ลืมไปว่าเก๊กเซียนกับเก๊กธรรมดาไง นะครับ ลืม ขาดอะไรวะเนี่ยขาดแม่น นะครับผม ไม่ต้องบันทึกนะครับย้ำว่าไม่ต้องบันทึก นะครับผมอันนี้คือผมทำไว้คร่าวๆก่อนก็แล้วกันอ่ะมันบอกว่ายิวไม่ คือเขาบอกว่ายิวไม่ต่อเนื่องนะมันมีแบบ บัฟอย่างเดียวอ่ะ นะครับ นี่เลยไม่ต้องกดบันทึกนะ ย้ำนะครับไม่ต้องกดบันทึกไม่ต้องกดบันทึก เพราะว่าสิ่งที่ผมเอาใส่นี่มีบัฟวอลมีอะไรต่างๆนานา นะครับผม หรือว่ากรณีเก๊กเหรอ เผื่อเก๊กเพราะว่ามันอยู่ในช่องเก๊กแล้วกลับมาบัฟใหม่ไหมนะผมเดี๋ยวเรารอเก๊กหมดเก๊กกำลังจะหมดพอดี นะผมเดี๋ยวเราวิ่งเข้าไปก่อน นะครับ โอ้ เอ ยันต้องเก็บไว้ครับวันนี้เดี๋ยว ไม่แน่มีคลิป เคลือบฮาคินะครับ <laughs> เคลือบฮาคิต่อนะครับผมนะ หาห้องนะว่าห้องนี้ลำบาก นะครับผม เดี๋ยวเราเก๊กหมดเนี่ยเก๊กหมดแล้วเนี่ย นะครับผมเดี๋ยวเราจะต้องเก๊กแล้วก็กลับ คือมันจะมีปัญหาหรือเปล่าคือตอนนี้เรากดไปแล้วนะครับผม หรือมีปัญหาเก๊กไม่หยุดบัฟไม่หยุดหรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่านะครับ เพื่อความชัวร์เนาะ เดี๋ยวเรารอเก๊กหมดทุกอันเลยเราไม่ต้องสนใจ ตัวบูไม่มีปัญหาอะไรไม่ตายอยู่แล้ว เก๊กหมดทุกอันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกัน เก๊กก่อนนะ คือมันข้ามการกดเซียนเขียวไปเลยนะครับผมจะเห็นว่าข้ามการกดเซียนเขียวมันอาจจะขึ้นข้อความว่าคุณใช้ไอเทมซ้ำหรือว่าอะไรสักอย่างคุณไม่สามารถใช้ได้ช่างแม่ง นะผมมันต้องขึ้นอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าผมจำได้ว่ามันขึ้น สถานะก็ยิวปกติเห็นไหม ไม่มีการหยุดหรือว่าอะไรเกิดขึ้นนะ ไม่มีการแบบเบรก นะครับผมคือเครื่องผมมันเร็วได้เท่านี้มันต้องมีพัก <laughs> มันเร็วได้เท่านี้จริงๆ หรือว่า คนอื่นมันแบบเป็นยังไงนะครับผมก็บอกกันได้ไม่ต้องกดบันทึกนะย้ำไม่ต้องกดบันทึกนะคุณแค่แบบ หนึ่งครั้งที่คุณเข้าเกมคุณแค่เอามาใส่นิดเดียวเองนะไม่ยากมากนะ การอะไรประมาณนั้น เนี่ยยิวปกตินะครับ นะครับผมสำหรับใครที่สงสัยอะไรนะผมถามกันมาได้บางทีแบบผมอาจจะไม่เจอปัญหานั้น นะครับผมบางปัญหาคือบางทีผมก็ไม่ได้ใช้บ่อยนะไม่ได้ใช้ไอเทมไงเพราะว่าเซียนเขียวเนี่ยตัวพวกนี้จะเป็นตัว ดองเซียน2ซึ่งผมไม่จำเป็นต้องแบบ เซียนเขียวก็ได้เพราะว่ายังไงผมก็น่าจะอยู่ใน9อักษรยาวหรือไม่ผมก็แบบแค่ลงดันเซียนไป ล่าไอเทม ไข่แหวนพ้น ลงสุสานอะไรพวกนี้ซึ่งเราไม่ได้กดเซียนเขียวไง นะผมโดยปกติไม่ค่อยได้กด นะครับผมกดเฉพาะตัวเซียน1ที่แบบยังเปิด skill ไม่ full อะไรอย่างนี้ประมาณนั้นนะครับ ใช้ได้แม้กระทั่งแบบ พวกหญ้านะพวกหญ้าธนูผมก็ใช้เหมือนกัน นะ ธนูก็ใช้เหมือนกันนะครับผมนี่ ให้ดูเลยเนี่ย นะหญ้าบวก2กด auto เอง <laughs> คือของอีเวนต์คือพยายามระบายไอเทมออกอะพูดง่ายๆพยายามระบายไอเทมออก นะครับ มี buff wall ด้วยนะรู้สึกบางตัวกด buff wall ด้วย นะครับผม แต่ว่าวอลหมดไปแล้วไงเราเลยไม่มีแบบหลักฐานให้เห็นละ แต่เราใส่ไว้ในช่องอ่ะ ตัวนี้อ่ะยกตัวอย่างตัวนี้ฮะ <laughs> ตัวนี้มีทั้งทิปมีทั้ง40 เปอร์ ใส่ไว้อย่างนั้นแต่ตอนนี้มันไม่มีไอเทมนั้นในช่องแล้วฮะ นะครับผมมันก็ไม่มีข้อความแจ้งเตือนนะ ว่าไอเทมนั้นไม่มีแต่ถ้ากรณีที่เรากดอยู่มันจะแจ้งว่าคุณใช้อะไรคุณสมบัติอะไรวะประมาณว่าคุณสมบัติซ้ำอยู่ไม่สามารถใช้งานได้คือ มันยังไม่หมดเวลาไงเราไม่สามารถกดใช้ได้นะเกมมันก็ฟ้องให้แต่ว่ามันไม่มีปัญหาอะไรนะผมมันก็สามารถยิวได้ปกติหรือว่าโจมตีได้ปกตินะ ถ้างึกๆงักๆเนี่ยก็มันมีจังหวะของเกมอะมี warp บ้างwarp ไปอยู่ที่เดิมแต่อันนี้มันวนอยู่ตำแหน่งประมาณนี้ไง ตั้งเซตกล่องไม่กว้างเกินไม่ใหญ่เกินแบบมันมีแบบ warp กลับไปอยู่ที่เดิมอันนี้ปกติ นะผมเกมมันยังไม่แก้หมดนะเซตทีเดียว นะครับผมก็โอเคสำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องลาไปก่อนกับผม TheMr.Iseeyou นะครับนะหรือว่า Go Boy นี่แหละช่อง TheMr.Iseeyou นะครับผมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับผมนะแล้วเดี๋ยวเรามีอะไรมา เปิดเผยกันอีกนะครับผมมาทำกันอีกคลิปนะผมมีคอนเทนต์มาทำอีกนะผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเดี๋ยวไปทำงานก่อนนะครับผมเช้านี้